พาเดินชม บางส่วนของเมือง ปีนังนะคะ อันนี้เป็น area ที่ เขาเรียกว่าคน local เนาะ คนพื้นที่ ภาษาไทย คนพื้นที่เขาอยู่อาศัยกันนะคะ ก็ จะมีความเงียบสงบ เราว่าเขาน่าจะออกไปทำงานกัน เพราะว่า ดูเงียบ ไม่มีใครอยู่ บ้านส่วนใหญ่ก็จะล็อก ก็จะเป็นสะพานไม้แบบนี้ แล้วก็ เป็นทะ This is sea, right? It's
Yeah, this is the ocean.
Yeah, the ocean.
Yeah, this is the ocean.
Yeah. ก็จะเป็นแบบ น้ำที่เห็นเป็นทะเลนะทุกคน เป็นทะเล
There's no people that live there.
ใช่ เพราะว่าเมืองจอร์จทาวน์เป็นเกาะเนาะ เป็นปีนังเป็นเมืองที่ติดกับทะเล โอ้เห็น กระบอกน้ำ แต่ว่า เดี๋ยวคงน่าจะมีคนมาเก็บแหละ น้ำก็จะเป็นแบบเขียวๆใสๆอะน้ำทะเลอะทุกคน สีน้ำทะเลอะ น้ำทะเลมันจะมีความ flow ใช่ไหม มันไม่เหมือนน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ ดูสิ แต่ก็ตรงนี้เขาไม่ให้มอไซค์ขับเข้ามานะคะทุกคน ไม่ให้รถเข้าออกเลย เพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นสะพานไม้เนาะ ก็ต้องเดินแบบระวังระวังนิดนึง นี่เราถือกล้องแน่นเลยนะ เพราะว่าเรากลัว กลัวกล้องหลุดมือ เพราะว่าเราไม่ได้เอากล้องติดไม้ selfie stick ไว้อะ เราเอากล้องออกมาถือเลย เพราะว่า มัน ขี้เกียจหา อุ้ย ปลาเห็นไหม
Oh, Pla? Yeah,
ปลา yes
Pla. That's right.
ปลาที่แบบตัวยาวๆหัวแหลมๆมาทุกคน ไม่รู้เห็นปะเนี่ย
Yeah,
กลัวมากเลยเนี่ย กลัวทำ กล้องหล่น แต่มันน่าจะไปสุดแค่ตรงนั้นนะทุกคน แต่น้ำใสมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำทะเลอะเนาะ ด้วยความที่เป็นน้ำทะเล อันนี้มันก็จะออกมาแบบลึกๆกลางๆหน่อยแหละ ปล่อยเขาเดินค่ะ ปล่อยคุณชายเขาเดินไป แต่มันสวยจริง ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย เหมือนเป็นแบบ อ๋อ เป็นศาลเจ้า เป็นศาลเจ้านะคะทุกคนข้างในเห็นไหม